ฮะสวัสดีครับวันนี้มาเจอกันอีกครั้งกับผมโอ๊คในเกม Red Alert 3 Uprising ในคลิปที่ 20 นะครับในการดวล ระหว่างทีมของ Direct Assault นะครับก็ในครั้งนี้กลับมาสู่แมปที่เป็น 3 ต่อ 3 เหมือนเดิมนะครับก็ยังเหลือแมปนี้ที่ยังไม่ได้เล่นโอเคเนาะก็ อาจจะเลือก ตำแหน่งของตัวเองได้แบบว่า โหดเหี้ยมไปหน่อยก็เลยขออยู่กลางแมปเลยแล้วกันเพราะว่าจะให้เพื่อนไปอยู่ตรงกลางก็ไม่รู้ว่ามันจะสร้าง ป้องกันได้ดีหรือเปล่าก็เลยขออยู่ตรงกลางเองแล้วกันตามนี้ก็ เนาะ Direct Assault ทั้งแมปนะครับตามนี้อันนี้ถือว่าเป็นครั้งที่2ในการดวลแบบ ทีมเดียวกันทั้งแมปนะครับยังเหลืออีก7เนาะหลังจากจบ7อันนี้เราก็จะไปสู่โหมด Challenge แล้วก็ระหว่างนี้ผมจะเอา General เข้ามาเล่นด้วยประมาณนี้เนาะ มาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยว่าแมปนี้มันจะโหดร้ายทารุณกับเรามากแค่ไหนเมื่อเราอยู่ตรงกลางนี้โอเคไป ขอเช็คอีกที Direct Assault ทั้งแมปเนาะแล้วก็มีเพื่อนเราหนุนหลังอยู่2ทีมแล้วก็ ตรงนี้1 2 3โอเค
Building. Advanced aeronautics upgrade authorized.
ตอนนี้ก็เหมือนกับว่าเราอยู่ใน กลางภูเขาไฟเลยเนาะ
Construction complete. New construction options. Building.
ตอนนี้การป้องกันเราต้องค่อนข้างจะหนาแน่นกว่าปกติ เนาะเราจะมัวชักช้าไม่ได้แล้ว ในนี้จะเป็นแมปภูเขาไฟเนาะแล้วเราอยู่กลางภูเขาไฟเลยมันจะแบบมีระเบิดอะไรไหมเนี่ย เฮ้ยโรงแรมมี3โรงเหรออยู่ตรงเนี้ย เฮ้ยดีเหมือนกันเนาะ
Construction complete. New construction options.
ตรงนี้ก็ไม่รู้เราต้องกันไว้ก่อนนะไม่รู้อะไรจะมาบ้างอะ
Building. Building. Enemy units detected.
ที่แน่ๆหมาแล้วล่ะ ไม่ใช่หมาหรอ นี่
Enemy engineer detected.
มาแล้วเนี่ยมาแล้วเนี่ย
Construction complete.
มันมาแล้วเนี่ยหมาเนี่ยมาแล้วเนี่ย
Building. Our ally is under attack. Our base is under attack.
บางทีผมก็ เกลียดคนนี้นะมันชอบเอาโล่มาบังแล้วก็
Repairing.
เอาไอ้คนจรวดมายิงอีกทีนึงอะไรเงี้ย
Construction complete.
อีกอันนึงก็ต้องตรงนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้
Building.
อย่างน้อยก็อุ่นใจไปเปาะนะ
Enemy base detected.
แต่ผมคิดว่าการป้องกันต้องหนากว่านี้
Construction complete.
แค่นี้ไม่น่าจะพอหรอก
Building.
เพราะว่าทางนี้เป็นทางเข้าของฐานนี้เดี๋ยวนะมันมีทาง มีให้เสริมกำลังกันเข้ามาไหมไม่มีเว้ย
Enemy engineer detected.
ทางนี้เป็นของสีฟ้า ล้วนๆเลยทางบุก
Construction complete. Enemy units detected. Construction complete. Building.
เฮ้ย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 
Building.
เดี๋ยวรีบๆตั้งไว้ก่อน ตรงนี้คงไม่ต้องตั้งป้อมเยอะผมว่าเพราะว่า เพื่อนมันก็จะมาทางนี้อยู่แล้วไง มันน่าจะแบบว่ามันน่าจะ
Construction complete.
ตีกัน
New construction options.
ไปเอง
Building.
ฝั่งนั้น คนไม่ต้องซื้อหรอกคิดว่าคงไม่ได้ซื้ออ่ะ นี่ไงเพื่อนจะบุกมาจากฝั่งนี้แล้วเราต้องเป็นฝ่ายป้องกันอย่างเดียว
Our base is under attack.
ป้อมต้องเยอะป้อมต้องเยอะ
Construction complete. Building. Enemy engineer detected.
อันสองอัน ไม่มีทางพอหรอก
Building.
นี่ไงคนใส่โล่มาแล้วเนี่ย
Repairing.
ถือโล่มาแล้วก็เอาคนจรวดมาด้วยหรือเปล่าไม่มีเนาะ เราต้องเตรียมตัว นี่สีแดง สีเหลืองมาแล้วเว้ยเดี๋ยวนะ
Construction complete.
ขอสักอันนึงก่อนแล้วกัน
Building.
เพื่อความอุ่นใจ
Construction complete. Enemy units detected. Building.
ทีนี้เราก็เก็บลงแร่3โลงได้ละทีนี้ คิดว่าเราคงออกไปข้างนอกไม่ได้
Enemy engineer detected.
ยาก โอ้แต่ฝั่งนี้ดีว่ะ ฝั่งนี้มี อยู่ใกล้ๆ2แต่ว่าออกมาข้างนอกปุ๊บมีอีก2เลย
Construction complete.
ผมถือว่าเยอะนะ ได้ตั้ง4โรงเนี่ย
New construction options.
แต่ของเรา 3โรงก็ถือว่าเยอะแล้วเอาตามจริงนะ
Building. Building.
3โรงก็เยอะแล้ว
Building.
แบบที่แบบอยู่ใกล้ๆไม่ต้องออกไปด้านนอก
Construction complete.
อ่ะขออันนี้เลยแล้วกัน
Building.
ไม่รู้จะเรียกอะไร เรียก Battle Lab ได้ไหมเนี่ย
Our base is under attack.
เป็นคำ คุ้นเคยดี
Our ally is under attack. Repairing. Enemy engineer detected.
ตอนนี้ก็ เริ่มจะบุกกันมาอย่างต่อเนื่อง กองกำลังเราต้องพร้อม
Construction complete.
การป้องกันเราต้องหนาแน่นพอ
Building. Enemy base detected.
เอาเลยเว้ยมาแล้วเว้ย มันกำลังจะมาแล้วมันกำลังค่อยๆคืบคลานเข้ามาแล้ว ฝั่งนี้ก็ตีกันไปด้วยอย่าปล่อยเข้ามานะ เราเดือดร้อนนะเรายิ่งไม่ค่อยมีอะไรป้องกันอยู่ด้วย ปึ๊บเอาละ
Construction complete. New construction options.
ได้อันนี้แล้วเหลือแค่อัปเกรดอันนี้แล้วก็สร้างโรงผลิตรถ
Building.
ทีนี้ รถแฟบก็เป็นของเรา
Construction complete.
ได้รถแฟบมาผมว่าผมก็สบายแล้วล่ะ
Building.
ยิงแบบ ข้ามเขาลงมาเลยอ่ะ
Construction complete.
ขออัปเกรดสักหน่อย
Enemy engineer detected.
ตอนนี้อพอลโลเสร็จแล้วขึ้นมา ป้องกันฐานไว้ ช่วงนี้ต้องป้องกันอย่างเดียวผมซื้ออะไรบุกไม่ได้หรอก ไม่ทันหรอกไม่มีทางทัน เพราะว่าผมต้องรับ การป้องกันจากด้าน นี้แล้วก็ด้านนี้ด้วย
Construction complete. New construction options. Building.
ต้องป้องกันให้ดีเลย
Upgrade complete.
ปล่อยไม่ได้หรอก
Our base is under attack. Building.
เสร็จแล้วใช่ไหมโอเค อันนี้ 2แล้วก็อันนี้สัก5ก่อน
Training.
ผมจะเอามาใส่ป้อมแบบฉีดให้มันแข็งแล้วมันจะได้ตายเร็วๆน่าจะ
Construction complete.
work นะผมว่า
Building.
ป้อมมันที่ผมจะมาใส่ไว้ก็คือแบบพอฉีดปุ๊บก็เอาไอ้ ลูกซองยิงน่าจะเร็ว
Enemy base detected. Repairing.
มาแล้วมา แล้วมาแล้วเร็วเร็วเร็ว
Construction complete.
เร็วเร็วเร็ว
Our ally is under attack.
ปึ๊บขึ้นมา
Construction complete. Building. Enemy engineer detected.
นี่แหละต้องช่วยกันยิงหน่อย
A collector is under attack.
คอลเลกเตอร์โดนอะไรวะ โอ้ยมีไอ้นี่ด้วย
Our base is under attack.
หน่อยแน่
Welcome to the Ice Age.
หน่อยแน่
I'm Engineer.
มาทางนี้เข้าป้อม
The Iceman coming.
นี้ไป มาลงผลิตรถเตรียมตัวรถแฟบเราจะมาละ
Building.
อ๋อลงไปสีน้ำเงินบุกมา ถึงนี่แล้วเว้ย
Construction complete.
บูกันไปก่อนนะ อย่าเพิ่งปล่อยมานะ
Building.
Welcome to the Ice Age.
เรายังแทบ ไม่มีอะไรป้องกันตัวเองเลยวะ
I just love wintertime.
นี่แหละที่ต้องการนี่แหละ มันจะได้ฉีดให้แข็งแล้วก็ดึงให้มันร่วงลงมา
Repairing.
น่าจะแจ่ม
Our ally is under attack. Construction complete.
เอาละเตรียมตัวให้ดี
New construction options.
พวกแกเตรียมตัวให้ดีอย่าหวังที่จะบุกเลย
Our base is under attack. Building. Construction complete.
ทีนี้ก็ตั้งประมาณนี้นะ ต้องรับมือหลายๆด้าน
Construction complete. Building.
โอ้นี้ก็มาแล้วเว้ย
Repairing.
อันนี้ก็ไว้ตรงนี้แล้วกัน ปึ๊บ
Enemy units detected.
อัปเกรดรอไปเลย ทางนี้มา
Enemy engineer detected.
เข้าสองป้อมนี้ไว้ เข้าไป
Preparations are complete.
ใครมันบังอาจฉีดมันให้ล่วงให้หมด เฮ้ยสีเหลืองมันเริ่มมาเยอะแล้วเว้ยเฮ้ย
A collector is under attack.
ทำไมเพื่อนไม่บุกขึ้นมาเลยเนี่ยทัพเนี้ยรีบรีบรีบขึ้นมาเลยทัพนั้นอ่ะสีแดงอ่ะ ให้ไวเลย
Training.
โดนอะไรวะ
Enemy base detected. Our base is under attack.
โอเค
Construction complete.
รถแป๊บตั้งป้อมไป
Preparations are complete.
Repairing.
โดนย่ออีก ปัดโอ้ยเวรกรรม ฉีดมันใครจะฉีดแรงกว่ากันมาจะหนีไปไหนล่ะจะหนีเหรอจะหนีเหรอ หนีเหรอฉีดล่วงลงมา นั่นแหละนี่แหละมันต้องเล่นอย่างนี้ ไอ้สองตัวนี้ไปฝั่งนี้มา
A collector is under attack.
รถแฟบไป วิ่งสปีด มันลดขนาดตัวเพิ่มความเร็วให้แล้ว
Our preparations are
Enemy units detected.
ตายยากตายเย็นเหลือเกิน
Repairing.
to the next.
มา
Confirm.
ยิงไปแล้วเว้ย ยิงเข้าไป
Our base is under attack.
They will comply.
วางกำลังแล้วกลาดลงไป
Clear the ground.
แล้วมันมาแข่งอะไรตรงนี้วะเนี่ยแล้วจะเอาอะไรยิงมัน
Enemy base detected.
โอ้โหไม่เอาอันนี้นะไม่เอาไม่เอาไม่เอาโอ้โห
Repairing. Repairing.
กะจะตั้งป้อมแล้วให้ช่วยยิงซะหน่อยไอ้นี่ดันเห็นก่อน
Our preparations are complete.
Surgical strike ready.
Pacify.
มา
They have it coming.
ถอยก่อนถอยก่อน เดินหน้ามากไปละ
We will find them. Set to
ป๊าบ
A unit is
deploy.
ลงไป
under attack.
เข้าป้อมไปเข้าป้อมไป
Construction complete. Repairing.
เฮ้ยอย่ามาแข่งตรงป้อมสิเว้ย โอ้ตายแล้วตายแล้วยิงคนก่อน ไอ้ป้อมเนี้ยป้อมที่สองไอ้ยิงคนก่อน คน มันแสบรถแฟบพังเลยวะ
Unit lost.
Preparations are
Enemy engineer detected.
โอ้โหนี่ยิงโป้งแป๊บเดียวตาย เอาไม่เป็นไร
under control.
Building.
โดนย่อยแก ไอ้พวกนี้นี่
Our ally is under attack.
เอาไว้ตรงไหนดีวะ
Understood.
ฝั่งนู้นวางได้ไหม
We must
หันหน้ามาแล้ว
striking range set.
ตั้งลงไป นั่นแหละโอ้โหช่วยกันยิงช่วยกันยิง ข้างบนไม่ต้องข้างบนไม่ต้อง
We'll put an end to this.
นี่แหละ จะได้ช่วยยิงฝั่งนี้ด้วย
A unit is under attack.
They will
อันนี้มาฝั่งนี้มา ขออีกคันนึง
Building. Building.
โอ้ ไม่ต้องบุกเลยเจอไอ้นี่กาดลงมาเนี่ย
Training. Enemy units detected.
เจอรถแฟบยิงกราดลงมาไม่ต้องไปไหนอ่ะ
Enemy engineer detected.
อยู่แต่ในบ้านนั่นแหละ
Construction complete. A collector is under attack.
มันต้องอย่างนี้ ไอ้
It's sure getting hot in here.
ตัวนี้จะพังละ
It's a beautiful day.
มาซ่อมก่อนมาซ่อมก่อน
Under attack.
Preparations are complete.
เราจะไม่ยอมเสียใคร
They have it coming.
มาตรงนี้
Reposition. Understood.
น้ำแข็งน้ำแข็งนี่ป้อมนี้ยังว่างอยู่
We will settle this.
โอเคตั้งป้อมคืนที่เดิม
Set to deploy.
บึ้มลงไปนั่นแหละหันเตรียมยิง สีแดงโปรตอนมาแล้วเว้ยแต่ไฟดับแล้วเนี่ย ปุ๊บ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 อ้าวอย่าโดนหมาเว้ย ยัง ดีที่โดน
Hello, sir. Now look at all that ore.
ไอ้แก
Enemy units detected.
ตัวเล็กตัวน้อย โดนย่อตลอด
Enemy base detected.
อ่ะตั้งป้อมไปรอไว้ โดนอะไรไหมเอ้าเดี๋ยวก็โดน
A collector is under attack.
ยิงพวกเดียวกันเอง อันนี้โดนอะไรวะเอ้าอะไรมันเข้ามา ตอนนี้ต้องป้องกันอย่างเดียวผมทำอะไรไม่ได้หรอกตอนนี้ อ่ะขอโปรตอนแล้วก่อน
Building.
ขู่ไว้ขู่ไว้ อ๋อรู้เว้ย
Enemy engineer detected.
แดงกับน้ำเงินจะ
Our base is under attack.
มารวมตัวกันละ
Repairing.
เราต้องป้องกันอย่างเดียวแล้วยังบุกไม่ได้ ช่วงนี้มันอาจจะน่าเบื่อไปนิดนึงนะ ต้องป้องกันอย่างเดียวผมบุกไม่ได้วะจริง
Enemy units detected.
ต้องให้เพื่อนบู๊ไปก่อน ส่วนเราก็จะเนี่ย
Insufficient funds.
ป้องกันสีม่วงกับสี ฟ้าให้เพื่อนเนี่ย
A unit is under attack.
ก็น่าจะดีอยู่แล้ว ฉีดล่วงลงไปล่วงลงไปฉีดให้แข็งแล้วล่วงลงไป
Construction complete.
โอ้โหแม่งยิงข้ามฟากมาเลยวะเนี่ย
Our ally is under attack.
อยากได้ตรงนี้อีกสักตัวนึงมันจะได้ช่วยยิงฝั่งนี้
Enemy engineer detected. Enemy commando detected.
อ่ะเดี๋ยวค่อยซื้อก็ได้ วางโปรตอนลงไป
Chronosphere ready.
แหมแต่วาง
Our base is under attack.
location ไม่ค่อยสวยเลยวะ เอาไม่เป็นไร โอ้ยอันนี้โอ้โหแล้วยิงใส่ป้อมพวกเดียวกันเองทำไมเนี่ย
Repairing.
เดี๋ยวลงไปเล่นน้ำ ไปลงไปเล่นน้ำไปมาเยอะไปแล้ว
Select target.
เยอะไปแล้ว
Building. Training.
โอ้ต้องซื้อใหม่เลยเซ็งวะ อันนี้ก็สภาพย่ำแย่แล้วมาซ่อมก่อนไหม
It's not over.
อ่ะ
As planned.
เก็บเข้าของ เมื่อกี้สีฟ้าใช่ไหมเดี๋ยว
Enemy engineer detected.
อย่านะอย่าให้ถึงทีของเราบ้างนะ โอ้ตอนสีม่วงมาแล้วเว้ย
Construction complete. Building.
มา ซื้อคืน
We must improve.
เดี๋ยวซ่อมให้เสร็จก่อนไป
Building.
เอาให้เรียบร้อย จะได้ไม่ต้องลำบากวิ่งไปวิ่งมา
Our base is under attack.
We will settle this.
อะไรมาอีกวะโอ้ Vindicator
Repairing.
มาเยอะเหลือเกินมาฝั่งนี้ฝั่งนี้ค่อนข้างจะ เปิดโล่งเนาะ
Construction complete. A unit is under attack.
แต่ผมก็ยังซ่ามากไม่
Confirmed.
ได้อะ
As planned.
Insufficient funds.
Our preparations are complete.
แป๊บอีกคัน หนึ่ง นี่มาวางไป
Proceed. Under control.
ตั้งเป้าไปปึ๊บ
Isis love wins a dive.
คนธรรมดาอยู่นี่เข้าป้อมนี้
Right here.
Enemy base detected.
จะ มาทำอะไรจ๊ะมาทำอะไร
Enemy commando detected. Time bomb ready. Enemy engineer detected.
ไอตัวนี้อยู่ไหนวะ วิ่งเร็วๆหน่อยดิ
Nothing to worry about.
เข้าซอกไป ปึ๊บตั้งป้อมไปวางบึ้ม
We move.
นั่นแหละ
Our base is under attack.
ศึกรอบด้านจริงวะเฮ้ย Harbinger เลยเหรอ
Repairing.
I'm ready.
ยิง Harbinger ก่อนฉีดมัน
No shaking me now.
เฮ้ยผมว่าสีม่วงนี้อันตรายละ
Soon, soon.
สีม่วงอันตรายละ
A unit is under attack.
มันเริ่มเอา โอ้ย Future Tank
Building. Enemy units detected.
ยิงมาใส่มัน มันหนีไม่พ้นหรอก มันหนีเราไม่พ้นหรอก อัน
Our ally is under attack.
นี้จะพังละรีบซ่อมก่อน
Repairing.
อันนี้เติมกระสุนเสร็จแล้วใช่ไหมโอเคขึ้นมา
Guys are looking good.
Our base is under attack.
นั่นแหละอย่าคิดว่าจะหนีพ้น ทางนี้ก็เตรียมตัวละ เตรียมตัวบอกลาได้เลยสีเหลือง ไม่น่ารอดแล้วเนี่ย โดนแดงกับน้ำเงินลุมเนี่ย เดี๋ยวเหลือไปคิดบัญชีกับไอ้สีฟ้ากับสีม่วงก่อน สีม่วงนี่ก็เริ่มเอาของใหญ่มาแล้วเนาะต้องเรียกว่าอย่างนั้น
Enemy engineer detected. A collector is under attack.
โอ้พังจนได้
Repairing. Building.
เอาไม่เป็นไร
Training. Enemy units detected.
โดนอะไรวะเนี่ยเกือบพัง
Repairing.
Vindicator แน่เลย ยิงข้ามไป
Gunship all checked out.
โอ้วิศวกรคนเดียวมันยังกล้ามาอีกเว้ย อย่าหยุดวิ่งนะเว้ยอย่าหยุดวิ่งนะเว้ย
In the clear.
Insufficient funds.
หยุดเมื่อไหร่ตาย
Let's kick some ice.
มา
Construction complete.
โอ้ตั้งที่เดิมไม่ได้ด้วยเพราะไอ้นี่มันขวาง
We'll put them to rest.
ขึ้นมาก่อนเก็บข้าวของก่อน
Enemy base detected.
Ready for a cold one.
ขอที่หน่อยนั่นแหละดีมาก
Our ally is under attack.
ปึ๊บ
Cannot deploy here.
We'll put an end to this.
Give me the word.
เข้ามา
Our base is under attack.
A mistake on their part.
Repairing. A unit is under attack.
ตรงนี้ต้อง เก็บให้ดี
We move.
Insufficient funds.
อุตส่าห์ได้ดาวแล้วโอเคตั้งป้อมไป
Ready to siege.
ปึ๊บ
Guys are looking good.
มีหลาดแทงไม่ต้องหนีไม่ต้องหนี3 นาทีทันป่าวะ Harbinger เนี่ย ได้มาลำเดียวเอง
Enemy engineer detected.
เอาล่วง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  คิดจะฝ่าน้ำแข็งเข้ามาหรือไม่มีทาง
Chronosphere ready. Insufficient funds.
ทางนี้เรียบร้อยแล้วดูจากสภาพไม่น่ารอดแล้ววะ โดนนี่ไง
Gunship all checked out.
Aircraft Carrier บูไปอีก2 ลำก็พอเนอะ
Y'all ready back there?
On hold.
Yep, we're heading over.
บินมา อย่าหยุดวิ่งใช่ไหมเว้ยมิลาแทงอย่าหยุดนะเว้ย หยุดเมื่อไรโดนนี่ไงโดนล็อกเป้าละ บึ๊บบึ๊บเรียบร้อย
Want to give them the bad news? What's that command?
ยิงต่อไฟฟ้าก่อนอย่างแรก ต่อไฟฟ้าก่อน ต้องเอาให้ดับก่อน
Punching pie. Sweeping the trash.
มันมีป้อมฉีดด้วยนะต้องระวังให้ดี
A unit is under attack.
Yep.
ดับไปซะ
Our ally is under attack.
Ever wonder what they're thinking down there?
Building.
นั่นแหละ
Well, looky here.
เก็บให้หมด
Yep.
คนคนคนยิงให้กระจาย คน
Well, looky here.
เครื่องบินไม่มีอะไรใช่ไหม
Keep it circling.
ยิงก่อนเนี่ยไอตัวเล็กๆเนี่ย
Oh, yeah. You see
นั่นแหละ
Enemy commander detected.
that? Peg that skeeter.
สองลงนี้เก็บซะ เก็บซะให้เรียบร้อย
Keep it circling.
นั่นแหละสบายแล้ว
Little something for everyone.
แล้วก็
Oh, yeah.
เครื่อง บิน
You see that? Little something for everyone.
ระเบิดต่อไปก็ต้องลงผลิตรถจะได้ไม่
Well, let's check it out then.
ต้องเอารถเล็กออกมาอีก
Almost finished.
เดี๋ยวเหลือสีแดงสีแดง สีแดงน่าจะถล่มสีฟ้าแล้วล่ะ โดนโปรตอนอีก ไม่น่ารอดละ
Gotta love the sound of that.
แต่ขอก่อนได้ไหมจะได้เพื่อจะได้มีผลงาน
Deluxe time bomb ready.
Gunship all checked out.
เอาระเบิดไป ตั้งไม่ได้อีกนั่นแหละได้
Select location.
นึกว่าจะวางไม่ ได้ละ
Little something for everyone. Punching pie.
ยิงยิงเข้าไป ยิงเข้าไป
Let her loose.
ผมจำได้ว่ามีอีกลำหนึ่งมาแล้วนี่นี่ไง
Y'all ready back there?
มาช่วยกันหน่อย
Punching it in.
เบิร์ดบึ้ม ทีนี้ ดับสนิทโปรตอนไม่ได้ยิงแล้วมั้ง เนี่ย
Ever wonder what they're thinking down there?
อยู่ไหนวะอีกลำหนึ่ง
Building.
ซื้อไว้ก่อนเผื่อได้ใช้ ซื้อไว้งั้นแหละ แต่คิดว่าคงจะจบแล้วล่ะ
Little something for everyone. Here we go.
ดูจากสภาพแล้วน่าจะจบแล้วละมั้ง บินมาลุมๆกันหน่อยสิ
Almost finished. Cool. Oh, yeah. You see that?
ไปถล่มมัน
Who's that?
สวยงามมาก
Well, looky here.
ทีนี้ก็ แน่ไม่ต้องขึ้นไม่ต้องขึ้นไม่ต้องขึ้น
Take that, skeeter. Watch 'em scatter.
ไม่ต้องขึ้นไม่มีโอกาส ขึ้นแล้ว
Well, looky here. Keep it circling. Yep.
ถล่มให้ยับเอาให้หมด
Take that, skeeter.
ต้องเหลือ
Let her loose.
เนี่ยรถแร่นะยิงให้หมด
Yep.
นี่ไงสีเหลืองด้านล่างไปแล้วเนี่ย
I'll take that.
เดี๋ยวเราเก็บสีม่วงให้เองไม่ต้องห่วง
Enemy units detected.
Gotta love the sound of that.
มาซ้ำซ้ำซ้ำ
Select target.
Little something for everyone.
ซ้ำให้ซ้ำ
Punching pie.
An enemy has been defeated.
Well, looky here.
หมด
Almost finished.
หมด
Copy that.
เอาละ
Green light, fellas.
สุดท้าย
Got anything good?
ละหมดละ
You are victorious.
เรียบร้อยจบ รอบนี้จบง่ายเนาะ โอ้เสียดาย Future Tank ซื้อมาไม่ได้ใช้เลยอะ โหสีฟ้านี่แบบว่า หายทีเดียวปุ๊บ หายไปแบบเกินครึ่งอย่างเงี้ยเนี่ย โอเคก็จบลงแล้วเรียบร้อยนะครับสำหรับการเล่นในครั้งนี้ดวล Direct Assault ทั้ง map ก็จบลงไปแล้วเนาะ ครั้งต่อไปถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็น Shock Specialist ถ้าผมจำไม่ผิดนะผมก็ไม่ชัวร์ว่ะ ผมไม่แน่ใจระหว่าง Shock Specialist กับ Special Forces เนี่ย ไม่ใช่สิ Special มันผมไม่ได้สุ่มได้นี่หว่า ครั้งต่อไปเล่นอะไรวะผมจำไม่ได้อะ แต่เหมือนจะเป็น Shock Specialist นะ ผมจำได้ว่าผมสุ่มไป6อันใช่ไหม สุ่มไว้6อัน มันจะมี อันแรกได้ Heavy Armor Direct Assault ผมจำได้ว่า2อันข้างล่างมันเป็น Air Marshal กับ Squadron Leader คลิปที่22กับ ไม่ใช่สิ23กับ24หรือเปล่า จำไม่ได้แล้วอ่ะอันนี้เดี๋ยวผมเข้าไปดูอีกทีนึงแล้วกันนะมันจำได้ว่ามันอยู่ ตอนท้ายคลิปที่18ผมจำได้อยู่เดี๋ยวค่อยไปดูอีกทีนึงกันนะ ผมจำไม่ได้แล้วว่าผมสุ่มได้อะไรไปบ้าง แต่เท่าที่จำได้มันมีโซเวียตครบอ่ะผมจำได้ มีโซเวียตครบ มันต้องได้5สิเพราะตอนสุ่มมันรวมตัวผมด้วยมันรวมตัวผมไปด้วยอันนึง มันต้องได้อีก5มันเป็น Heavy Armor Direct Assault คงจะเป็นไอ้นี่แหละ Shock Specialist Air Marshal แล้วก็ Squadron Leader น่าจะตามนี้ถ้าผมจำไม่ผิดเดี๋ยวผมไปเช็คอีกทีนะครับผม สำหรับอันนี้ก็จบลงแล้วเนาะเดี๋ยวก็เปลี่ยน map อีกทีนึง ในครั้งต่อไปผมก็ยังไม่ได้เลือกเลยว่าผมจะเล่น map ไหนเดี๋ยวค่อยเลือกอีกทีนะครับผม ก็จะพยายามเล่นให้มันหลากหลาย map หน่อย ส่วนพวก map ไอ้พวกเนี้ยไอ้ที่เป็นยังไงอะ เป็นแนวญี่ปุ่นญี่ปุ่นหน่อยอะ ผมว่าจะเก็บไว้ให้ตอนเล่น Empire ผมค่อนข้างจะวางแผนไว้มากพอสมควร น่าจะเป็น map นี้มั้ง Shock Specialist หรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจผมดูเดี๋ยวต้องดูก่อนผมก็ไม่ค่อยรู้เนาะ ว่ามันมี map ไหนน่าสนุกสนุกบ้าง เดี๋ยวไว้ดูอีกทีนึงนะครับผมโอเคก็ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมผลงานของผมนะครับเดี๋ยวเจอกันคราวหน้าในคลิปที่21เป็นการดวลระหว่าง Shock Specialist มั้ง หรือ Air Marshal นี่แหละไม่แน่ใจเดี๋ยวต้องดูอีกทีนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันคราวหน้าเนาะ สำหรับครั้งนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับบ๊ายบาย